ถ้าสนใจอยากรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการถ่ายภาพของคนที่มีอาชีพอาชีพเดียวตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี ก็คือการเป็นช่างภาพอาชีพ และถ้าอยากรู้ทริคเทคนิคเคล็ดลับที่ไม่ค่อยมีใครก็บอกกัน ล้อมวงเข้ามาครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังจะตั้งวงเล่าเมาเรื่องภาพ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ตั้งวงเล่าเมาเรื่องภาพต่อจาก คลิปก่อนที่ทำขวดแตกไป อันนั้นนะสับเพ่าจริงยอมรับเลย ก็คือตั้งขาตั้งไว้แล้วผูกเอ็นนะ แล้วเดินไปจะไปหยิบของแล้วมันไปเตะสะดุดล้มหมดเลย ก็ ตอนนี้เซตใหม่แล้วอ่าเซตใหม่จัดไฟเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเริ่มถ่ายแล้วนะ แต่ว่า อธิบายให้ฟังอ่านิดนึงเรื่องการจัดแสงเนี่ย lighting เนี่ย ครูบาอาจารย์เขาจะสอนมาว่าเขาจะสอนผมนะ ตอนที่เรียนเนี่ยเขาบอกว่าใช้แสงเป็นเล่นแสงได้ การจัดแสงเนี่ยมันเหมือน สำหรับช่างภาพอะ พวกอุปกรณ์จัดแสงทั้งหลายมันเหมือนกับพวกศิลปินที่เวลาเขาวาดรูปอะใช่ไหมเขาใช้สีใช้พู่กัน วาดสร้างเป็นชิ้นงานขึ้นมาของเราเนี่ยเราเราใช้แสงในการสร้างขึ้นมานะไอ้อุปกรณ์พวกเนี้ย ต้อง ทำความเข้าใจมันว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ออกแบบมาเพื่ออะไรนะมันเหมือนการวาดรูปอะมีการตัดเส้นเล็กเส้นน้อยอะไรอย่างนี้ อ่า เนี่ยเดี๋ยว ให้ดู ดูงานที่ที่ที่ถ่าย โอเคนะเดี๋ยวบันทึกหน้าจอไปด้วยเลย อ่าทำไงวะ จะได้เดี๋ยวเอาไปแทรกแล้วเพื่อนๆจะได้เห็น นี่บอกว่าโอเคอ่ะเริ่มบันทึกปึ๊บเข้าไป เริ่มบันทึกอ่ะนี่ ลอง ดูช็อตสำเร็จ ที่จัดแสงไว้ ปึ้ง นะนี่คือช็อตสำเร็จนะ ถ่ายเผื่อไว้ก่อน เวลาถ่ายรูป ในสตูดิโอเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มจากความมืดหมดมืดสนิทมืดตึบอะมืดตึบ พอมันมีแสง มันถึงจะมีภาพขึ้นมา มันเหมือน เราวาด ภาพบนฉากสีดำมันไม่เหมือนวาดรูปวาดรูปเราส่วนใหญ่เราจะวาดเป็นฉากสีขาวนะแต่เนี่ยเราวาดเป็นฉากสีดำเนี่ยดูนะไฟ ดวงนี้ ดวงนี้ เป็นไฟด้านหน้าอ่าก็เพื่อให้มันเห็น detail ด้านหน้านั่นละ โอเคทีนี้ ที่ใส่กระดาษไขเข้าไปเนี่ย คือกรองมันกรองมันเพื่ออะไร เพื่อแสงนุ่มเหรอ โอเคนั้น ก็มีส่วนคือทำให้นอกจากทำให้แสงนุ่มแล้วเนี่ยผิวของกระดาษไขมันมันเรียบมันเรียบเวลามันผ่านเข้าไปมันสะท้อนไปในขวดไง คือยังไงเราหลีกเรื่องสะท้อนไม่ได้แต่ก็ต้องทำมันให้สวยใช่ป่ะนี่พอกระดาษไขมันสะท้อนเข้าไปเนื้อมันละเอียดมันก็เลย มันก็เลยแบบดูแล้วเนียนไปกับขวดนะทีนี้ ไอ้ที่เห็นเนี่ยเอามาทำอะไรเอาเอ็นมาดึง ไอ้คลิปที่แล้วเนี่ยแม่งเตะเอ็นแล้วขวดตกเลยเนี่ยอันนี้ก็ แก้ไขมาแล้วนะก็ จะได้เอาขวดมาเหน็บไว้ก็คืออยากจะโชว์ไลฟ์สไตล์ของ กาแฟเขาว่าเฮ้ยมันหลากหลายนะคนที่กินกาแฟยี่ห้อนี้อ่ามันก็ สำหรับพวกรักสุขภาพออกกำลังกายอ่ามันมีหลายหลายตัวไงเราก็ต้องตีโจทย์ไปให้มันแตกต่างกันออกไปนะนี่ไอ้ ถาดเนี่ยมาลองคืออะไรวะ การมันตกอ่าเพราะก่อนที่ จะทำคลิปเนี่ยแม่งตกหลายรอบแล้วก็เลยรู้ละเราเอียงทางนี้ใช่ไหมมันตกมันตกทางนี้แน่นอนอ่าก็รับไว้ส่วนไอ้ ฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ย เอามานอกจากว่าอ่า soft รับแรงกระแทกแล้ว มันจะได้ช่วย reflect ด้านหน้า สังเกตไหมด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีไฟอะไรจะยิงด้านข้างเพราะว่าถ้ายิงด้านหน้ามันสะท้อนข้างหน้าแล้วมันไม่สวยไง ไอ้ดวงนี้ อารมณ์เหมือนแดดแดด แต่ถ้าไปยิงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเห็นเป็นดวงเลยถูกป่ะก็เลยให้มันเยื้องหลังมาหน่อยเยื้องหลังแบบ ยิงเข้าไปทำให้ตรงกระโปรงกระเป๋าเนี่ยมันก็เกิดมิติขึ้นมามีแสง หยดขึ้นมาทีนี้ถ้า ไม่มี ไฟ background อ่ะอย่างในรูปนะผมปิดไฟ background เนี่ยมันก็จะแบนไง ภาพ ภาพมันก็จะแบนไป ลองดู ไปบอกว่า อ๋อกล้องไม่ติด โทษทีโทษที เอาไปแล้วนี่อ่านี่ไง มันไม่มีไฟหลังมันก็สวยเหมือนกันแหละแต่ว่า ข้างหลังมัน ไม่มีมิติใช่ไหม ผมก็เลยเปิดไฟหลัง สวยไหมล่ะดูก่อน โอเคก็ได้อยู่ หรือไม่เอาไม่เอาออกเลย ให้มันเป็นสีกาแฟอย่างเดียว ปั๊บ เทียบดูก่อน โอเคไม่เอาก็ได้วะ นะก็ดีละ นี่ไม่เอาละไม่เอาก็เอาไฟหลังอย่างเดียวนะ เปิดไฟหลังปั๊บ เฮ้ยแล้วเรารู้ได้ไงเราต้องใช้ไฟอะไรบ้างแล้วก็ตั้งแบบไหนบ้าง เปิดความแรงอะไรเท่าไหร่ก็คือ ผมใช้วิธีก็คือว่า คิดเป็นภาพสำเร็จก่อน เพราะว่าการที่เรามีภาพสำเร็จในสมองเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ในเรื่องของ ขั้นตอนการทำไง ใช่ไหม อ่าลองดูมาเปล่าวะ อ่าอย่างเงี้ย นี่คือภาพสำเร็จคือถ้าจัดแสงเป็นเนี่ย สนุกอ่ะเพราะว่า แสงสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยนะ ถ้าเราทำเป็นเนี่ยคือเราสามารถสร้างกลางวัน ในกลางคืนได้ อ่าสร้างกลางคืนในกลางวันได้ ขอดูก่อนคือทุกวันเนี่ยหลายคนเนี่ย ผมว่าเข้าใจแล้วเรื่องมุมกล้องเอ่ยเรื่องเรื่องใช้ซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งภาพ ทำให้ภาพมันดูแบบ สีสันสวยงามอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเข้าใจเรื่อง lighting นะจัดแสงเนี่ยมันพลิกหน้ามือหลังมือเลยโดยสิ้นเชิงเลยอ่ะใช่ป่ะมันก็ต้องฝึกอันนี้เดี๋ยวขอลองละอองน้ำก่อนนะให้มันดูแบบ เพิ่งออกจากตู้เย็นมานะเย็นๆนิดนึงโอเคเดี๋ยวขอรีบถ่ายก่อน จริงๆ playlist เนี้ย ไอ้ ตั้งวงเล่า เมาเรื่องภาพเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสอนนะมันมันเป็นการเหมือนว่าพูดคุยสัพเพเหระของผมอะที่เกี่ยวกับถ่ายภาพนั่นแหละ เผอิญว่า วันนี้ผม ต้องถ่ายงานชิ้นนี้พอดีไง เออก็เลยได้โอกาสก็เล่าไปด้วยเลย โอเคอันเนี้ยสวยละจบ หนึ่งช็อต นี่ดูเป็นง่าย กาแฟนุช ไปหาซื้อกินซะ เพราะว่ากว่าจะถ่ายมันมาได้เนี่ยกว่าจะคิดได้ดีกว่าโหแม่งยากนะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งอะไรที่มันมีนะช่วยกดหน่อย เดี๋ยว มีอะไรก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันอีก โอเคนะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ